ตัดมาดูเรื่องของอาจารย์หรือว่าผอ.โรงเรียนโอ้โหคนนี้เข้าถึงจิตใจเด็กฮะ
ยังไง
เด็กเรียนดีกิจกรรมเด่นปกติให้รางวัลเป็นอะไรให้คะแนน
อ่า
ค่ะ
ให้เป็นขนมให้อะไรบ้างอันนี้
ประกาศนียบัตรอะไรอย่างงี้
โอ้ใช่อันนี้จ้างรถแห่เลยฮะ
เฮ้ย เล่นใหญ่มาก
เอาไปไปไป
อ่า
โรงเรียนนี้สอนเต้นเหรอคะ
ไปนั่นน่ะ เอาไม่ได้สอนเต้นนะ
ทำไมทุกคนเต้นเก่งหมดเลยอ่ะ
เออ
เห็นเสื้อเหลืองไหมพี่ปุ้ย
คือใครคะ
ผอ.
ท่านผอ.อยู่หน้านำหน้าเลยจ้า
นำเต้นเลย
<laughs> เออ
พี่เบิร์ดก็เต้นนำเลยนำจังหวะเขา
ใช่ใช่ไม่เคยเข้าจังหวะสักที
ค่ะ คร่อมจังหวะตลอด
แต่น้องดู happy กันมากเลยนะถ้าทางจะเรียนหนัก
เออ
นี่ฮะทั้งนักเรียนหญิงนักเรียนชายไม่มีใครยอมใครฮะ
โอ้โอ้
ครับ
ค่ะ
และอย่างที่บอกไปเสื้อเหลืองๆนะผู้ชายเสื้อเหลืองๆนั่นแหละท่านผู้อำนวยการโรงเรียนครับชื่อผอ.บอลหรือว่านายอนุสรณ์เสนศาสตร์เป็นผอ.โรงเรียนถนอมบำรุงราษฎร์บำรุงที่จังหวัดตากครับยังหนุ่มยังแน่นนะสิ ต้องมาเต้นแข่งกับเด็กซะหน่อย ลูกศิษย์เห็นท่าเต้นแต่ละคนมีท่าอะไรบ้างดึงดาว
อ่า
มีดึงดาวมีรูดเสา
ชอบน้องที่ร่างกายกำยำคนหนึ่งอันนี้นี่อะไรอ่ะ
อันนี้ท่าอะไรอะ
รูเสา
อ๋อนี่รูดเสา
โอ้
ค่ะโอ้โหเอวดีเอวเด้งมากแล้วนี่อะไรลูก
เอวดิโอ้โห
โอ้โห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 
โอ้โอ้โห
สะบัดต่อไม่รอแล้วนะ
ผมยาว <laughs> นี่ เอ้ยบางคนก็ ใช่ชุดนักเรียนเหรอนั่นนะฮะ
ไม่เขาเอามาสวมไงพอรู้
อ๋อ
มีรถแห่มาก็แต่งตัวหน่อย
เต็มเหนียวเลยน้องเอ้ย
ครับ
นี่ครับผอ.โรงเรียนในคลิปเนี่ยเปิดใจว่า3 สิงหาคมที่ผ่านมาเป็นวันสำคัญนะพี่เบิร์ดพี่ปุ้ย
ยังไงฮะ
วันอะไรอะคะ
วันสถาปนาโรงเรียน
อ๋อ
ครบรอบ 63 ปี
ค่ะ
นี่ฮะทางซ้ายนี่นะผอ.บอล ก็เลยจัดงานทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็ทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษาด้วยครับ
อืม
ในงานเนี่ยจริงๆมีกิจกรรมแบบแสดงโชว์ต่างๆนะหนึ่งในนั้นก็คือรถแห่ครับรถแห่ที่ผอ.บอลบอกดูแล้วเด็กๆน่าจะชอบ
อืม
ได้สนุกกันได้ปลดปล่อยกัน
ค่ะ
รถแห่ที่จ้างมาสร้างความบันเทิงครั้งนี้เป็นวงแก้มบัวออนทัวร์อันนี้มาจากโรงเรียนบ้านตากประชาวิทยาคารครับโอ้แต่โรงเรียนนี้เขาดีนะเขาส่งรถแห่มาเล่นฟรีอ่ะ
เอาดีจั
โอ้
ให้มาเล่นฟรีเลยแต่ว่าโรงเรียนก็เห็นใจจ่ายค่าน้ำมันช่วยเหลือไป
ง ค่ะ ก็ดีค่ะ
อ่า
ใช่ครับช่วยเหลือกันไปนะฮะ
น้ำใจ ค่ะ
ผอ.บอลบอกว่าก่อนหน้านี้เด็กๆช่วยเหลือกิจกรรมของโรงเรียนมันหนักหน่วงอยากจะมอบความสุขให้ผอ.ก็เลยสัญญากับนักเรียนไว้พี่ปุ้ย
ค่ะ
หนูๆถ้าผลการเรียนภาพรวมของหนูๆเทอมนี้ดีนะเดี๋ยวหลังสอบเสร็จผอ.จะจัดให้อีกรอบ
โอ้ดีจังเป็น่กุศโลบายให้เด็กอยากแบบตั้งใจเรียนเนาะ
นี ใช่ฮะ โอ้แล้วเด็กเดี๋ยวนี้ดู TikTok กันไง
ใช
เห็น่เต้นกันเยอะก็เลยจัดให้เลยครับนี่แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมี
ค่ะ
จัดให้อีกรอบหลังสอบเสร็จตามคอนเซปต์เรียนสนุกลุกนั่งสบายไม่ใช่เรียนสนุกมีสุขกับการเรียน
ค่ะ
นักข่าวแซวบอกโอ้โหผอ.เต้นเก่งแบบนี้เต้นเก่งเอาเรื่องนะผอ.บอกเอ้า ก็ผอ.เคยสอนเต้นมาก่อน
อ๋อเหรอ
เคยสอนเต้นมาก่อนครับ
ค่ะ
ดึงดาวโชว์เลยผอ.
โอ้
โอ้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 โห
โห ปรบมือให้หน่อย
สุดยอดครับ
เนี่ยโอ้โห
โอ้โห
โอ้ ผอ.บอลเอาเรื่องนะฮะ
คล่องมากคล่องมากแต่ว่าข้อเข่าท่านโอเคใช่ไหม
สุดยอดอ่ะ
กรอบแกรบแล้วเมื่อกี้นี้
เออ
<laughs> เออน่ารักดีนะ
ครับ
เรียนรักเลยแบบนี้
ก็ดีอ่ะคือทำให้เด็กเนี่ยมีเขาเรียกอะไรอ่ะคือมีกำลังใจอ่ะ
ใช่ใช่
ใช่ไหม
เดี๋ยวถ้าเรียนดีนะเทอมหน้าคะแนนดีรถแห่มาอีกรอบฮะ นี่ชาวเน็ตบอกนี่แหละเวลาจะสอนนักเรียนเนี่ยเราต้องมีใจเข้าใจชีวิตวัยรุ่นด้วยนะ
ค่ะ อ่า
โอ้แต่ดูแบบนี้แยกไม่ออกเลยในผอ.ในนักเรียนนะเต้นเก่งพอกัน
ค่ะคือถ้าเกิ ดว่าคุณเข้าใจเนี่ยคุณก็จะได้ใจไงใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเพิ่งเบรกนะ ถามจริงๆแล้วตอบจริงๆนะ
ครับ
ขึ้นรถนั่งข้างหลังรัดเข็มขัดนิรภัยไหม
ไม่
ไม่อะ
ไม่